สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนินิวรถบ้านสมชายคูซ้ายมีนบุรีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กันที่สาขาคูซ้ายนะคะ สาขา สำนักงานใหญ่ วันนี้จะพามารีวิวในส่วนของคันนี้ค่ะ TOYOTA VIOS เครื่องยนต์ 1.5E เกียร์ออโต้ปี 2017 นะคะ คันนี้เดิมๆทั้งหมดเลยค่ะ สภาพรถสวยมาก มาดูในส่วนของไฟด้านหน้ากันก่อนนะคะ ไฟด้านหน้าเป็นไฟแบบ Multi Reflector นะคะ มาพร้อม ไฟตัดหมอกคู่หน้าสัญลักษณ์ VIOS ด้านข้างนะคะของไฟ กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมดำนะคะ ล้ออลลอยเดิมๆของ TOYOTA เลยค่ะ ล้ออลลอยขนาด 15 นิ้วนะคะ ยางเป็นยางของยางดันลอปนะคะ คันนี้กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้างสามารถปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้านะคะคันนี้ รถปี 2017 นะคะ ราคา ที่สามารถจับต้องได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีรถใช้ในช่วงหน้าฝนนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ กับทางรถบ้านสมชาย หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 099-317-1141 โทรสอบถามข้อมูลกับนิวได้เลยนะคะ วันนี้พาชมภายนอกกันก่อนนะคะ ราคาคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 399,000 ถ้าผ่อน 84 งวดนะคะ จะอยู่ 6,000 ต้นๆนะคะ 6,000 นิดๆ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ ยังไม่มีรถใช้ในช่วงหน้าฝน สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามเบอร์นิวที่ให้ไว้ด้านล่างได้นะคะ ฝากกดติดตามเพจรถบ้านสมชายของเราไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นินิวจะมีรถคันไหนมารีวิวเพิ่มเติม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ